ความรู้ เป็นนามธรรม ไม่เป็นตัวตน สติก็เป็นนามธรรม สมาธิ ก็เป็นนามธรรม ให้เป็นตัวเป็นตน ปัญญาก็เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นนามธรรมก็อาศัย นามธรรม ใจ ที่ความรู้ ก็เป็นนามธรรม ความรู้เนี่ยรู้ ความสุขความทุกข์เป็นนามธรรม ความรู้ มันรู้สุขรู้ทุกข์ รู้ความเป็นจริงนี่เรียกว่าปัญญา เมื่อมีปัญญารู้ความเป็นจริง ก็ถอนอุปทาน ความเข้าไปยึด ความยึด ทุกข์มาเป็นตัวเป็นตน ความยึด สิ่งนั่นสิ่งนี้ ยึดสัญญาอารมณ์ มาเป็นตัวเป็นตน ก็ถอนออกด้วยปัญญา คือความรู้ความจริง สุดท้ายก็เหลือแต่ใจความรู้ ไม่มี คลื่นแห่งความ หลงเป็น เครื่องกระทบ ความรู้ก็เป็นความรู้เป็นปกติ เหมือนกันกับน้ำ ทะเล ไม่มีลม น้ำก็ไม่มีคลื่น ก็ราบเรียบ แต่พอมีลม ก็เกิดเป็นคลื่น เมื่อมีคลื่น ก็มีแรงกระทบกระทั่ง แล้วก็เหมือนกันความรู้ เมื่อรู้ ด้วยปัญญา รู้ความจริงของสิ่งที่ สัมผัสสัมพันธ์กัน มันเป็นเพียง สิ่งสัมผัสสัมพันธ์กัน แต่มันไม่ใช่อันเดียวกัน เรียกว่ารู้สุขรู้ทุกข์ รู้สมมติ บัญญัติทั้งหลายแล้ว ด้วยปัญญามันก็วาง เรียกว่านามอาศัยนาม เมื่อมันรู้รอบ เข้าใจแจ่มแจ้ง ปัญญาเป็นหน้าที่ ทำความแจ่มแจ้ง ของความรู้ เมื่อความรู้มีความแจ่มแจ้งด้วยปัญญา ให้มีความหลงปล่อยวางเลย ก็สิ้นสุดหน้าที่ ของปัญญาไป คือใจบริสุทธิ์แล้ว ไม่หลงยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งที่ กระทบกระทั่งกันสัมผัสสัมพันธ์กัน จึงว่าไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เป็นความปกติ ของธาตุรู้ นี่ก็รู้ความจริง อย่างใน สมุทัยสัจหรืออริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรง รู้ทรงเข้าใจและนำมาแสดง อริยสัจ สัจจะคือความจริง ความจริงสี่ประการ คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์ควรกำหนดรู้ ความทุกข์เกิดขึ้น พอกำหนดรู้ ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดแล้วมันก็ดับทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ก็ดับไป ทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละ ละด้วยมรรคคือสติปัญญา มาใคร่ควรพินิจพิจารณาเมื่อความอยากเกิดขึ้นรู้เท่าความอยาก สอนความอยากด้วยปัญญา ให้ความรู้เข้าใจ ในความ อยากนั่น มันเป็นเพียงอาการอันหนึ่ง เกิดขึ้น ขณะหนึ่งแล้วมันก็ดับไป มันไม่ได้ เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืน รู้เท่ารู้ทันรู้เหตุรู้ผล ของความอยากความอยากก็ดับไป อย่างว่ารู้ได้รู้ด้วย สติสมาธิปัญญา เมื่อรู้ทันความอยาก ความอยากไม่มีก็ไม่ทุกข์ ท่านจึงว่าสอดถอนลูกศรคือความอยาก ด้วยสติปัญญา ให้ควรเหตุผล เมื่อถอนความอยาก ออกจากความรู้นี่ ด้วยปัญญาได้แล้ว ความรู้ก็ เหมือนกันกับว่า น้ำไม่มีคลื่นนั่นเพราะความอยากก็เกิดจากใจ คลื่นก็เกิดจากน้ำ คลื่นเกิดได้เพราะลม ถ้าลมไม่มีคลื่นก็สงบ มันก็เป็นน้ำสงบน้ำไม่มีคลื่น อันนี้ก็เป็นรูปไม่มีทุกข์ ทุกข์เป็นคลื่น ของความรู้ เมื่อความทุกข์ ความอยากสงบลงไปทุกข์ก็ไม่มี ก็เป็นความรู้ไม่มี คลื่นของสุขของทุกข์ นี่มันก็เป็นอย่างนี้ นี่ท่านเรียกว่าให้ละ ละความอยากละความอยากด้วยสติปัญญา ละความอยากสงบระงับลงไปแล้ว ทุกข์ดับไป ก็ไม่มีทุกข์ สมุทัยดับ ทุกข์ก็ดับ ผลคือนิโรธความแจ่มแจ้งความ รู้ตื่นเบิกบานของ ผู้รู้ความรู้นั่น ก็เป็นความไม่มีทุกข์ ทั้ง ทั้งความอยากทั้งทุกข์ ก็สัมผัส กับใจ มีใจเป็นผู้รู้ ความระลึกรู้ความรู้เท่าทัน ให้ควรเหตุผล พอระลึกรู้อยู่ที่ใจเป็นปัญญาเนี่ย เกิดอยู่ที่ใจ ความอยากดับไป ก็เหลือแต่ความรู้เป็นธรรมชาติรู้ รู้แจ่มแจ้งจึงว่ารู้ตื่นเบิกบาน นี่ ความจริงแห่งธรรมะ เรียกว่าธรรมะคือใจนั่นแหละ ใจนี่มา สัมปยุตกับกาย สัมปยุตกับธาตุ ที่ให้เกิดเป็นรูปเป็นกายขึ้นมา เมื่อเป็นรูปเป็นกายขึ้นมาเราจึงต้องมา อุปถัมภ์ประถากมาเลี้ยงมาดูกายเนี่ย ด้วยการแสวงหาด้วยการ ขับเคลื่อน ยืนเดินนั่งนอน นี่มาบำรุง เหมือนกันกับเขา หาอุปกรณ์ต่างๆมารวมกันสร้าง ขึ้นเป็นตัวรถขึ้นมานี่แหละมาสร้างเป็นรถขึ้นมาแหละ จากอุปกรณ์ต่างๆรวมกัน ก็ต้องมาบำรุงรักษารถนี่แหละ บำรุงรักษาก็บำรุงรักษา เหมือนอย่างที่เอามา สร้างมาประกอบกันนั่นแหละอันไหนมันชำรุดทรุดโทรมก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ หรือดูแล ระบบต่างๆให้มันเป็นปกติ เนี่ยก็เลยมาเป็นภาระ พอทำเป็นตัวรถขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าแยกจากกันไม่มีอะไรไม่มีรถ ก็ไม่ต้องมีภาระอะไร อันนี้มันก็เหมือนกัน ร่างกายเนี่ยมันแยกจากกันไปดินน้ำไฟลมเป็นคนละอันไปก็ไม่มีภาระ ต้องมาบำรุงรักษา ขณะนี้มันมารวมกันแล้ว ธาตุดินน้ำไฟลมรวมกันยังมีจิตใจเข้ามา เกี่ยวข้องด้วย ก็เลยต้องบำรุงรักษาร่างกายเนี่ย การบำรุงรักษามันก็เป็นทุกข์เนี่ย ต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนต้อง ดื่มต้องกิน ต้องขับต้องถ่าย กินเข้าไปแล้วก็ต้อง ถ่ายออกขับออก ถ้าไม่ขับออก ถ่ายออกมันก็เป็นทุกข์อีกล่ะ จะเกิดเป็นของเสียเกิดเป็น ความชำรุดของ ร่างกายนี้อีกเนี่ย นี่แหละมันมีเท่านั้นเมื่อใจกับกายมัน สัมปยุตกันล่ะเนี่ย ก็เลยต้องมาเป็นทุกข์ถือว่าทุกข์เพราะความเกิด เกิดขึ้นมามีรูปมีกาย แต่เมื่อปล่อยวางซะไม่มีสัมปยุตไม่มี อุปทานเข้ามายึด มาถือก็ไม่เป็นเชื่อของการเกิด ก็เลยไม่ต้องมีรูปมีกาย ส่วนใจที่เป็นธรรมชาติรู้ก็เหลือแต่ธรรมชาติแห่งความรู้นั้นเสียนี่ก็หยุดหมุนหรือว่าตัดกงกรรม ตัดกงวัฏฏะคือความหมุนเวียนด้วยปัญญา ด้วยศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นข้อปฏิบัติ เรียกว่ามรรค ตัดกงกรรม ของวัฏฏะด้วยมรรค คือศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้ ผู้มีหูดีตาดี ได้ยินได้เห็นแล้ว ก็จะรู้ตามเห็นตาม ดับความทุกข์ ให้สิ้นเชิงลงได้ เพราะฉะนั้น พวกเรามี โชคอันดีได้มีพระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยการสร้างบารมีด้วยการปฏิบัติของพระองค์นั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามีขึ้นลอยๆเกิดขึ้นลอยๆมีขึ้นด้วยเหตุด้วยผล พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เข้าใจใน ธรรมแล้วจึงมาเป็นผู้ฝึกผู้หัด จึงว่าเป็นสารถีผู้ฝึกบุคคลที่ควรฝึกได้ เรียกมาสอนธรรมะนี่แหละ ให้ผู้มี สติปัญญา จะได้สร้าง สติปัญญาให้แก่กล้าขึ้น นี่เรียกว่าเจริญตามหรือปฏิบัติตาม คำสอนนั้นๆแล้วก็จะได้รับผลเป็นปฏิเวทธรรม นำตนให้พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากให้พ้นจากความทุกข์เพราะเกิดแก่ เจ็บตาย ทุกข์เพราะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมาดิ้นมารนมา ขวนขวายมา กระทบกระทั่ง กับคลื่นแห่ง ความไม่เที่ยงนี่แหละ นี่ โชคดีเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ถือว่าเป็น โชคลาภอันประเสริฐที่ได้เกิดมาเป็น มนุษย์มีกายใจสมบูรณ์บริบูรณ์ และก็ได้ยินได้ฟังได้รู้เรื่องธรรมะ ถึงแม้ไม่ได้ยินจาก พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังได้ยินได้เห็นจากหมู่ได้ยินได้ฟังจากหมู่พระสงฆ์สาวก คือครูบาอาจารย์ที่ <coughs> พฤติดีปฏิบัติชอบ ได้รู้ได้เห็นตาม พระพุทธเจ้าแล้ว เอามาสอนเนี่ยเมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้ว ก็จงน้อมความ รู้ความเห็นน้อมกายน้อมใจ ยินดีเชื่อมั่นและประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็จะได้รับผลคือปฏิเวทธรรม พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ได้พ้นจากอำนาจแห่งความ รุ่มหลงที่ว่าโมหะอวิชชาตัณหา โลภโกรธหลง เป็นอาสวะเป็นเครื่อง ปกปิดมันก็ไม่เกิดจากอะไรก็เกิดจากกายจากใจเรานี่แหละเกิดจากใจนี่แหละ เป็นสนิมของใจเป็นตะไคร่ ห่อหุ้มใจ ก็เกิดจากใจนี่แหละ ในเมื่อทำลายเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสิ้นสุดลงแล้ว เหลือแต่ความบริสุทธิ์แห่งความรู้แล้ว อันนั้นแหละเป็นบรมสุข นี่เมื่อได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เข้าใจได้มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้เกิดขึ้นในโลก ก็มาเป็น แสงสว่างแห่ง ธรรมะ เป็นดวงตาของใจ ให้ได้รู้เหตุรู้ผล แล้วก็จง โอมนะโอปนยิโก ให้ควรน้อมเข้าสู่จิตสู่ใจ มีศรัทธาเชื่อมั่น มี วิสาหะวิริยะอุสาหะความเพียรพยายาม ตะเกียกตะกาย ประพฤติปฏิบัติตาม เราก็จะได้ รับผลคือปฏิเวทธรรม คือความรู้จริงเห็นจริงแล้วก็ปล่อยวางสิ้น ทุกข์ในวัฏสงสารได้ ดังได้แสดง ธรรมะ ทั้งในการ พูดปรารภแยกแยะเป็นกระแสเสียง แห่งธรรมะ และด้วยการน้อมนำให้ กำหนดรู้เข้าสู่ใจ เป็นปฏิปฏิบูชา ในส่วนการบูชา ทั้งดอกไม้ธูปเทียน ที่เป็นวัตถุธาตุ ทั้งเป็นส่วนที่รวมเข้าสู่จิตสู่ใจด้วย บูชาด้วยสติสมาธิ ด้วยปัญญานี่เป็นผลแห่ง ธรรมะจากการประพฤติปฏิบัติเป็นผลของใจ เป็นสภาพธรรมที่สัมผัสใจ เมื่อพวกเราได้ประพฤติปฏิบัติได้บูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผลแห่งการบูชา ก็เป็นผลเป็นประโยชน์ ต่อจิตใจของเราเอง นี่เมื่อได้รู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจในธรรมะ รู้การประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นความดีความชอบ ทั้งในส่วนสมมุติ โลกิยะ ธรรม และในส่วนที่เป็นวิมุตติ คือโลกุตระธรรม ก็รวมเข้าสู่ จิตใจของเราเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหลายจากการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ให้ตั้ง มั่นมีศรัทธาเชื่อมั่นตั้งมั่น ในการประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ต่อแต่นั้นไปพวกเราก็จะได้รับ ความสุขความเจริญ ในศาสนธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังได้แสดงธรรมะเห็นว่าสมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิสตุ สัมเบปุเรนตุสังกปาจันโนปนรโสยถา มณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัมภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธัมมาวทันติ อายุวันโนสุขังภะลัง